ครับเพื่อนๆชาว YouTube นะฮะวันนี้ก็ มาทำ แปลงนะครับ ที่จะปลูกหญ้าขนนะครับไว้เลี้ยงวัว ในหน้าแล้ง อยู่ใกล้แหล่งน้ำ ก็จะสูบน้ำใส่ ไว้ปลูกหญ้าขนนะฮะ แปลงนี้ก็จะท่วมทุกปีนะฮะก็จะมีหญ้าสองตัวที่ ปลูกได้นะที่ทนน้ำในขณะนี้ก็มีตัวหญ้าขนนี่แหละฮะ ที่ประหยัดไม่ต้องซื้อพันธุ์นะฮะเกิดตามทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็หญ้าตัว แพงโกล่าก็ดีเหมือนกันนะครับแพงโกล่า เดี๋ยวเราต้องไปซื้อพันธุ์ซื้ออะไรมานะครับ โลละ5 บาทนะฮะ3 เข่งร้อยที่เขาขายกันนะฮะแถวบ้าน นี่ก็ ไม่มีทุนนะฮะขี้เกียจไปหาซื้อหาซื้อยากด้วยครับช่วงนี้ ก็ มา ปลูกเป็นหญ้าขนเอาเลย นี่เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกกันครับ พันธุ์หญ้าขนที่เฮาหาเกี่ยวนะฮะ น้ำไฮน้ำหน้านะฮะน้ำสวนเนาะ เดี๋ยวไปหอด มันก็ไปห้อยใส่ขี้ตมขนาดเองครับแล้วมันก็สิเกิดงาม นะครับ มันได้หลายแล้วก็งัวก็กินดีน้ำครับงัวมัก อย่าให้มันแก่ท่านนะครับมันแก่มันสีเป็นหนามมันสีแข็ง มันสีปักเข้านะครับ มันสีขั้นแห้งนะครับผมเคยลองแล้ว ปล่อยให้มันแก่นะครับบ่ตัดง่ายนะฮะ ข้อเสียของมันคือมันสีแข็งนะฮะมันแข็งมันแท่งเจ้าของนะครับพี่น้องนี่ก็เริ่มปั้นนะครับ ปั้นขี้ตมใส่น้ำไว้นะครับนี่ก็สิมาไว้ก็ ปลูกหญ้าขนนะครับนี่ หญ้าขนก็สิมีแพงโกลาครับ ดีคือกันนะครับแต่ว่าเฮาก็ บ่มีเงินไปซื้อพันธุ์เพิ่นนะครับมันหายากน้ำแถวนี้ นะครับนี่ก็สิ ปลูกหญ้าขนเอานะครับนี่ปั้นปลูกเอา ผมพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นแปลงที่ผมปลูกหญ้าขนนะครับ ก็ได้สูบน้ำจากกุดนะฮะ ลงมาใส่หน้า เนาะแล้วก็ห้อยหญ้าขนแล้วก็เหยียบลงนะครับง่าย นะครับได้หญ้าหลายนำแล้วก็เอาไว้ให้งัวเฮาลดต้นทุนนะครับ ถ้าเป็นหญ้าพวก แพงโกลาก็ดีคือกันแต่ว่าเฮาต้องไปซื้อเขานะฮะต้องไปซื้อข้าเจ้าเขาเฮาบ่มี หายากนะครับ บ่มีเงินทุนบ่หายากแล้วก็ จักสิไปซื้อไสนะสั่งออนไลน์ก็โดนนะครับเฮาก็ปลูกหญ้าขนนี่แหละฮะเขาก็ปลูกกันหลายเจ้าแล้วครับแถวนี้ละแวกนี้พวกเขาเลี้ยงงัว นะครับก็ทนน้ำได้เป็นเดือนนะครับบ่ตาย น้ำท่วมได้ก็บ่ตายนะครับ คิดง่ายๆนะครับ ห้อยๆแล้วก็เหยียบย่ำๆลง ให้เบิ่งภาพนะครับบ่ต้องเบิ่งวิธีการก็ได้เพราะสิ เดาออกอยู่ดอกว่านะครับห้อยๆ มักห่างมักทีก็เบิ่งเอานะครับ ผมก็เอาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งกะเร่งๆเอานะฮะย่างตีนเหยียบ ออกจอมเน็กๆลงนะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็เกี่ยวอยู่ทางพุ่นนะครับ ฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยวถ้ามันใหญ่มันงามยามใดผมใส่ปุ๋ย อัปเดตให้ฟังนะครับ ให้เบิ่งกันว่าเป็นจังใด นะครับ แต่เขาก็ปลูกกันได้ผลหลายนะครับ มันใหญ่ไวนะครับแต่ว่าข้อเสียมันคือกันอย่าให้มันแก่นะครับ เกี่ยวก่อนอย่าให้มันแก่นะครับ ถ้ามันแก่แล้วมันสิ คือซื้อมันเลยครับ เป็นขนแล้วมันแข็งนะครับ มันปักเข้ามันเป็นพิษ มันคันนะครับ มันคัน มันเป็นพิษนี่ข้อเสียของมันนะครับ แต่ว่ามันก็บ่เคยแก่ทันหรอกครับเราตัดตลอดนะครับ เพราะแต่ว่ามันใหญ่เถาะนะครับ บ่ทันงัวหรอกครับ ซ้ำนี่ก็บ่ทันแล้วผมสิขยายอีกเพิ่ม นะครับก็สิลองหาหญ้าแนวอื่นมาปลูกเพิ่มนะครับ เป็นกหลอกโปลาก็ว่าไปนะครับเฮ็ดหน้าน้ำมันท่วมบ่ได้กินนะครับ แปลงนี้2 ปีแล้วท่วมหมดนะฮะ ก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ห้อยๆยำๆนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย เฮ็ดบ่ยากนะครับ จังไดมันก็เกิดหญ้าขนนะครับ ก็ลดต้นทุน การผลิตนะครับ ลดต้นทุนการซื้อพันธุ์หญ้ามาปลูกนะครับ ปลูกหญ้าขนบ้านเฮานี่นะครับ แล้วก็ทนแล้งนะครับ ทนน้ำท่วมได้ดีนะครับ เป็นเดือนก็บ่ตายนะครับตัวนี้ นะครับ เรียบร้อยครับนี่ก็ ดำ นะฮะปัก หญ้า ขนนะครับย่ำเหยียบเหยียบเหยียบลงเลยนะครับนี่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวสิมาอัปเดตกันทุกอาทิตย์นะครับ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ ครับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งเพียงเท่านี้ครับ ก็คือการปลูกหญ้าขนเนาะครับ สวัสดีครับ